ปลูกทุเรียน หัวส้มคมยิ้ม
เออ
เลี้ยนแกด <laughs> หาคนมันตั้นออกเลยกะ
ตัดกาบัดตัดไปได้ยังจะเกิดยัง
กะ
ตัวหากฝอยมันนี่ หากฝอยมัน หากเนี่ยระวังเขาว่า นี่ก็หากคดมันนี่
อืม
แกะออกไปเลย แกะออกไปดู แสดงว่านี่กำลังตัดใหม่นะเนี่ยนะ เนี่ยหากมัน เขากำลังตัดใหม่นี่
แม่นกะ
นี่ก็หากคดมัน
กะ
ดึงขว้างเลย นี่หากคดมัน
นี่นะ
ทิ้ง มันจะตาย
ดึง ดู
มันจะตาย
มา แน่นจริง
มันจะตาย
ดึงใส่ด้วยกะ
ไอ้กา มันจะตาย
เอาใบขึ้นตำบลดอย ใบต้วยแสงกะ ใบบินหาแสง ใบบินหาแสงโอ้ดินดกดิน
นี่เป็นยัง
กะ เออเยะอ่ะ ต้องใบบินหาแสง โอ้ไม่เสียไปเนี่ย
มาต้องถมหากนี่นะ
อ๋อกะ
หากนี่เขาเบิ่งให้ถม หากหายใจมันเขาว่า
กะ ถมกะปื้นนะ
แค่นี้
เลย อืม ปันงอกปันงามเนอะ ปันได้กินหน่วยกินลูก ลองละหำสักตังแล้ว ผ่านไปหลายตังละ
นี่ไว้
อืม
นี่ไว้ นี่มันเป็นหน้า หน้าฝนได้ดีอยู่ถ้าเป็นหน้าแรงมันจะเอาอย่างมาปุกดิ นี่หาคดมันนะ
แบบ กะ อืม เนี่ยก็หาโคตรมัน
แสดงว่ากำลังมาถึงปีนี่
ดีแล้ว
มาถึงปีเพราะหากมัน
อืม
ถ้าบางอันนี่หากมันยาวเขาเปลี่ยนสองสามถุงนี่บุดี
กะ
ไอ้พวกต้นใหญ่เนี่ยเปลี่ยนหลายถุงบุดีแก
อืม